สุราเมรัยอบายมุขสิ่งเสพติดมึนเมาทั้งหลาย ที่มันผลาญเงินผลาญทองผลาญเวลาให้เราไปมั่วสุมล้างผลาญสติของเราให้กลายเป็นคนบ้าคนบอ กลายเป็นคนสติไม่เต็มเต็งทำงานอะไรก็เสียอันนั้น สิ่งที่ จะมีผลชะงัดในการแก้ไขปัญหาเหล่านี้ได้ ก็ไม่มี อะไรดีไปกว่าศีลห้า
ไหน ก็ปรากฏว่ามีที่บ้านลองตองแห่งนี้ครับบ้านลองตองหมู่ที่9ตำบลบ้านโพเนี่ย จาก228ครัวเรือนนะครับ แสดงความประสงค์สมัครเข้าร่วมโครงการหมู่บ้านรักษาศีล 5เนี่ย210ครัวเรือน ประมาณ 92-93% ถือว่าเยอะที่สุด
4 ให้สื่อมวลชนทุกแขนงทุกประเภท ร่วมรณรงค์ประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนภายในจังหวัดเห็นคุณค่าของการรักษาศีลห้า
พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านพูดแล้วว่า วินัยเรามีนะครับแต่ คนไทยเราไม่ได้น้อมนำวินัยนั้นเข้ามาสู่ตัวเองเพื่อประพฤติปฏิบัติในชีวิตประจำวัน
ในจังหวัดนครราชสีมาเรามีหมู่บ้านรักษาศีลห้า 64 หมู่บ้าน 2 หมู่บ้านประจำอำเภอทุกอำเภอในจังหวัดนครราชสีมา ซึ่งขณะนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านธงชัยเรืออดุลได้ลงนามในประกาศการ ประกาศ หมู่บ้านศีลห้าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ศีล 5เนี่ยทำให้ชีวิต มีความสุขเพิ่มขึ้นจริงหรือไม่
ก่อนนะครับ 2,500 ปีก่อนมานี้นะครับยังไม่มีมาแก้ไขนะครับวรรคไหนวงเล็บไหนเพราะนั้นถือว่า นะครับศีลห้านี้นะครับองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าได้ ให้ข้อคิดนะครับให้ชาวพุทธได้ปฏิบัติ เป็นสิ่งที่สูงสุด
กราบนมัสการพระคุณเจ้าพระราชวิมลโมลีเจ้าคณะจังหวัดนครราชสีมา พระคุณเจ้าทุกรูปและสวัสดี ท่านวัฒนธรรมจังหวัดนครราชสีมาท่านนายอำเภอเมืองนครราชสีมา และพี่น้องชาวบ้านลองตอง ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ วันนี้เวทีเสวนา หมู่บ้านรักษาศีล 5 ชาวประชาสุขใจ เปิดเวทีที่วัดลองตองตำบลบ้านโพแห่งนี้นะคะ เป็นโครงการที่สำคัญค่ะที่จะนำไปสู่ความสุขอย่างยั่งยืนตามนโยบายคสช.หรือคณะรักษาความสงบแห่งชาติค่ะโดยใช้มิติทางศาสนานำหลักธรรมมาใช้ในการสร้างความปรองดองสมานฉันท์คืนความสุขให้กับคนในชาติอย่างยั่งยืนค่ะ ซึ่ง กรมการศาสนานะคะสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติกระทรวงวัฒนธรรมจังหวัดนครราชสีมาและ กรมประชาสัมพันธ์ค่ะจัดดำเนินโครงการนะคะโดยสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดนครราชสีมาร่วมกับสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดนครราชสีมาค่ะจัดเวทีเสวนาหมู่บ้านรักษาศีล 5 ชาวประชาสุขใจในวันนี้นะคะ และในวันนี้ค่ะได้รับความเมตตาอย่างสูงนะคะจากพระราชวิมลโมลีเจ้าคณะจังหวัดนครราชสีมาในนามคณะสงฆ์จังหวัดนครราชสีมาร่วมเวทีเสวนาค่ะ ได้รับเกียรติจากท่านวัฒนธรรมจังหวัดนครราชสีมานายสมพงษ์วิริยะจารุค่ะท่านมาเป็นผู้แทนของทางจังหวัดนครราชสีมานะคะ นอกจากนี้นะคะท่านนายอำเภอเมืองนครราชสีมาให้เกียรติมาร่วมเวทีเสวนาค่ะว่าที่ร้อยตรีดร.นิรันดร์ ดุจจานุทัศน์ค่ะ ท่านกำนันบ้านโพค่ะกำนันรุ่งเพชรขึงโพ และร้อยตรีการลอยมานายกพุทธสมาคมจังหวัดนครราชสีมาค่ะซึ่งเป็นองค์กรสนับสนุนนะคะวันนี้ก็เรียกว่าทุกภาคส่วนค่ะประสานมือ ประสานใจนะคะความร่วมมือเชิงบูรณาการทำงานร่วมกันเพื่อที่จะเสริมสร้างคุณธรรม และนำความสุขสู่สังคมโดยเฉพาะอย่างยิ่งกรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรมซึ่งได้น้อมนำดำริ ในการจัดทำโครงการหมู่บ้านรักษาศีล 5 ชาวประชาเป็นสุขนะคะ ซึ่งเป็นดำริของสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราชค่ะ วันนี้นะคะ เวทีแห่งนี้จะเป็นการพูดคุยให้กับพี่น้องประชาชนนะคะได้ฟัง ส่วนของพี่น้องประชาชนค่ะสามารถที่จะแลกเปลี่ยนได้เช่นเดียวกันนะคะสำหรับพี่น้องประชาชนที่ร่วมเวทีแห่งนี้ค่ะ มีอะไรจะเพิ่มเติมหรือว่าเป็นข้อเสนอแนะแนะนำในช่วงท้ายนะคะก็ จะเปิดเวทีให้สำหรับทุกท่านนะคะในลำดับนี้ค่ะกราบนิมนต์พระคุณเจ้าพระราชวิมลโมลีเจ้าคณะจังหวัดนครราชสีมาค่ะได้เล่าให้เราได้ฟังนะคะถึงการน้อมนำดำริของสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราชโครงการหมู่บ้านรักษาศีล 5 ชาวประชาสุขใจมาดำเนินการกราบนิมนต์ค่ะ
วันนี้ เป็นวันที่ทางส่วนราชการ ได้ดำเนินการขับเคลื่อน โครงการหมู่บ้านรักษาศีล ๕ ในส่วนของ กรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรม ร่วมกับผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาและ มี หน่วยงานเสริม ที่เป็นแนวร่วม ทางฝ่ายคณะสงฆ์ ซึ่งวันนี้ท่านเจ้าคณะอำเภอเมืองก็มา ร่วมกับเจ้าคณะพื้นที่ ท่านกำนัน และผู้ใหญ่บ้านญาติโยมสาธุชน มากันหลายส่วน มาร่วมกันระดมความคิดเสวนา มองหาแง่มุม ในการ จะขับเคลื่อนโครงการหมู่บ้านรักษาศีล ๕ นี้ให้เป็นผลสำเร็จและยั่งยืน อาตมาเองหรือผมเอง ก็เป็นเจ้าภาพโดยตรง ในสายบังคับบัญชาของ คณะสงฆ์ อันเริ่มมาตั้งแต่ มหาเถรสมาคม มีมติ ให้รับเอาเรื่องนี้มาเป็นกลไก เป็นยุทธศาสตร์ ในการแก้ไขปัญหา ความขัดแย้ง ปัญหา ความแตกแยกสามัคคี และปัญหาอาชญากรรม ปัญหาบ้านเมือง มี ภัยอันตรายต่างๆ สิ่งที่ จะมีผลชะงัดในการแก้ไขปัญหาเหล่านี้ได้ ก็ไม่มี อะไรดีไปกว่าศีล ๕ เรื่องศีล ๕ นี้ เคยมีมาตั้งแต่ก่อนพระพุทธเจ้าจะเกิด เมื่อพระพุทธเจ้าของเรา มาตรัสรู้แล้วพิจารณาเห็นว่าศีล ๕ เนี่ย เป็นหลักปฏิบัติสากล ที่เอาไปใช้กับมวลมนุษยชาติได้ทุกหมู่เหล่า ในการสร้างสมความสงบสุข ความรักใคร่ปรองดอง และความเมตตาสามัคคีในกลุ่มชน ลด อาชญากรรมพยันตรายต่างๆได้โดยสิ้นเชิง ก็ด้วยหลักศีลห้า พระพุทธองค์ก็จึงทรงรับเอาศีลห้าข้อนี้ มาบัญญัติเป็นพระวินัย เหมือนกับบัญญัติพระวินัยของพระสงฆ์ โยมอาจไม่เคยคิดได้ยินคำนี้ เรารู้แต่ว่าพระมีวินัยคือมีศีล 227 สามเณรมีศีล 10 พวกขาวไม่ขาวจำอุโบสถก็มีศีล 8 ชาวบ้านที่ไม่ได้จำศีล 8 ก็เป็นชาวบ้านสามัญทั่วไปก็ รักษาศีล 5 ศีล 5 ศีล 8 ศีลอุโบสถ และศีล 227 รวมแล้วเรียกว่าพระวินัย เพราะฉะนั้นเมื่อศีล 5 เป็นพระวินัยก็แสดงให้เห็นว่าศีล 5 เนี่ย เป็นวินัยของชาวบ้าน พระสงฆ์มีวินัยคือศีล 227 ญาติโยมชาวบ้าน ก็มีวินัยคือศีล 5 เป็นวินัย แต่คำเหล่านี้พระสงฆ์ก็ดีหรือ ผู้ที่ ทำงานเผยแผ่ไม่ค่อยจะตอกย้ำทำความเข้าใจ ชาวบ้านทั่วไปจึงไม่รู้ว่าที่จริงชาวพุทธเรานั้นมีวินัยประจำตัว วินัยประจำตัวของพระสงฆ์ มี 227 วินัยประจำตัวของชาวบ้านมี 5 ข้อ ทีนี้ก่อนที่จะมีวินัยตัวนี้โยมสังเกตดูเวลาเรารับศีล 5 เริ่มตั้งแต่การกล่าวคำขอศีล 5 ปัญจศีลานิยาจามะ เราขอศีล 5 เราก็ยังขอแถมอีกว่าติสรเนนะสหะ เราขอสรณคม 3 พร้อมกันกับศีล 5 การขอสรณคมก็คือขอ ประกาศรับเอาพระรัตนตรัยมาเป็นสรณะเป็นที่พึ่ง ไม่มีสิ่งใดเป็นที่พึ่งสูงกว่านี้เหนือกว่านี้วิเศษกว่านี้อีกแล้ว เราเป็นชาวพุทธเรา สมาทานสรณคม 3 ว่าพุทธังสรณังธัมมังสรณังสังฆังสรณังคัจฉามิ นี่คือการแสดงตนเป็นพุทธมามกะที่มีมาแต่ดั้งแต่เดิม แต่ตอนหลังมาอาจารย์ผู้แต่ง ตำราศาสนพิธีก็มาแยก คำกล่าวแสดงตนเป็นพุทธมามกะอีกต่างหากซึ่งที่จริงก็เรื่องเดียวกัน สรุปความก็คือทุกครั้งที่เรา ขอศีล 5 พร้อมทั้งสรณะเรารับศีล 5 พร้อมทั้งสรณะ เราก็ได้แสดงตัวเป็นพุทธมามกะทุกครั้งอยู่แล้ว และเมื่อแสดงตัวว่าเป็นชาวพุทธ ชาวพุทธจะต้องปฏิบัติอย่างไร สิ่งที่ชาวพุทธจะต้องปฏิบัติ ก็มีอยู่สองนัยยะนัยยะที่หนึ่งก็คือวินัยประจำตัวของชาวพุทธ ก็คือต้อง ปฏิบัติรักษาระมัดระวังอยู่ในกรอบของศีล ๕ อีกส่วนที่สองก็คือหน้าที่โดยทั่วไปว่าเมื่อเรา เป็นชาวพุทธถือพระรัตนตรัยเป็นสรณะแล้วเราจะไม่ไปนับถือศาสนาลัทธิ อะไรอื่นอีก เพราะว่าพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นั้นสูงสุดที่ถึงที่สุดแล้ว และเราก็มาศึกษาเรียนรู้เรื่องพระพุทธเจ้าสอนอะไร หลักธรรมะในพระพุทธศาสนาคืออะไร เราทำหน้าที่เป็นพุทธมามกะที่ดีทำนุบำรุงวัดวา ดูแลพระสงฆ์ตั้งแต่เช้าใส่บาตรไม่ให้พระสงฆ์อดอยาก ดูแลพัฒนาวัดช่วยพระสงฆ์เข้าวัดเข้าวามาปฏิบัติธรรมศึกษาเอาความรู้ และซึมซับรับเอาความสุขความสงบใส่ใจตัวเองให้ชีวิตนี้ได้รับความสงบสุขสมกับที่เกิดมาเป็นชาวพุทธ ได้รับประโยชน์จากศาสนาพุทธจริงๆนั่นก็คือตั้งอยู่ในศีล ๕อยู่ในความเมตตาความไม่เบียดเบียนไม่ทุจริตคอร์รัปชันไม่โกหกพกลม ไม่เป็นขี้เหล้าเมายา กลัวกลัวอบายมุข เมื่อเราตั้งตนอยู่ในความเป็นชาวพุทธที่ดีอย่างนี้แล้วเราจะได้รับความสุขและยิ่งจะเห็นคุณค่า ของคำสอนว่าพระพุทธศาสนานี้ดีจริงหนอ คำสอนของพระพุทธเจ้าน่าอัศจรรย์คำสอนของพระพุทธเจ้านำเราไปสู่ความผาสุก โดยเฉพาะอย่างยิ่งบทสรุปที่พระสงฆ์ท่านสรุปไว้ในตอนท้ายของศีล ๕ว่า อิมานิติสรเนนะสหปัญจศีลานิ ที่โยมรับไปนี่แหละคือสรณคมสาม และศีล 5 ข้อ นะ ขอให้โยมรับเอาไป และรักษาให้ดี เป็นวินัยประจำตัว นะ และท่านก็สรุปพลานิสงส์ว่ารักษาศีล 5แล้วจะได้สิ่งประเสริฐ3อย่างก็คือสีเลนะสุขติงยันติ มีศีลแล้วเราจะพบสุคติโลกสวรรค์ ทั้งในขณะที่มีชีวิตอยู่และตายล่วงลับไปสู่ปรโลก ก็จะไปเจอแต่สุคติจะไม่มีทางตกไปในทุกขติ เป็นอันขาดเพราะศีลนั้นเป็นเครื่องป้องกันไม่ให้ตกไปนรกเดรัจฉานเปรตอสุรกาย และสีเลนะโภคะสัมปทา เรารักษาศีลแล้วเราจะเก็บรักษาทำมาหาได้ไม่ผลาญไม่ทำลายตัวเอง ด้วยการก่ออาชญากรรมการฆ่ากันคนหนึ่งเราก็จะต้องเสียทรัพย์เสียสิน เรื่องราวเข้าคุกเข้าตารางกว่าจะจบจะสิ้นหมดไร่หมดนาวิบัติบรรลัยเพราะการฆ่าคือการละเมิดศีลข้อหนึ่ง การทุจริตคอร์รัปชันคดโกงใครต่อใครก็แล้วแต่ก่อให้เกิดศัตรู ก่อให้มีภาระหนี้สินก่อให้ ต้องโดนอาชญากรรมโดนเขาจับได้ ต้องชดใช้หนี้สินเป็นทุกข์เดือดร้อนตลอดชีวิต การละเมิด ความผิดทางด้านกามอารมณ์ ก็จะทำให้ครอบครัวแตกสลายทะเลาะวิวาทบาดหมางลูกเต้า กระจัดกระจายไร้ที่อยู่บ้านแตกสลายขาดครอบครัวตั้งตัวไม่ติด เป็นความล้มเหลวของครอบครัวชีวิตครอบครัว ที่อุตส่าห์ หาฤกษ์แต่งงานมาอย่างดีหาผู้เฒ่าผู้แก่มาสู่มาขออย่างดี ทำพิธีให้พระมาสวดมนต์ให้อย่างดี แต่แต่งงานไปได้ไม่กี่วันก็วิบัติบรรลัยสาเหตุไม่ใช่เพราะว่าพิธีกรรมมันไม่ดีแต่สาเหตุมันเป็นเพราะเรา ตะกละตะกลามมั่วสุม หมกมุ่นในเรื่องกามารมณ์ ก็ทำให้ชีวิต แต่งงานหรือชีวิตคู่ประสบความล้มเหลว การ ให้ความเท็จการพูดเท็จการใช้เอกสารเท็จ ในการคดการโกง การทำบัญชีเท็จหรือการทับทุจริตคอร์รัปชัน ปกปิดอันเป็นมุสาวาทคือว่า แจ้งรายงานอันเป็นเท็จเหล่านี้เมื่อถึงคราวหนึ่งก็ต้องโดนจับได้ ก็เกิดความวิบัติบรรลัยถูกไล่ทิ้งออกจากสถานประกอบการ ไล่ทิ้งจากสถานราชการออกจากราชการไม่มีใครเคารพนับถือเสียประวัติเพราะความมุสาเพราะความเป็นคนโกหกมดเท็จ ก็เห็นอยู่แล้วว่าเรื่องการเป็นคนโกหกมดเท็จนั้น นำความทุกข์มาให้แน่นอน สุดท้ายสุราเมรัยอบายมุขสิ่งเสพติดมึนเมาทั้งหลาย ที่มันผลาญเงินผลาญทองผลาญเวลาให้เราไปมั่วสุม ล้างผลาญสติของเราให้กลายเป็นคนบ้าคนบอ กลายเป็นคนสติไม่เต็มเต็งทำงานอะไรก็เสียอันนั้น คุณภาพชีวิตก็ด้อยลงคุณภาพการทำงานก็ใช้ไม่ได้ ผลสุดท้ายก็ต้องถูกไล่ออกจากงาน สาเหตุก็เพราะการติดสิ่งเสพติดทั้งหลาย โดยเฉพาะยุคนี้สิ่งเสพติดมีโทษความผิดสูงมาก ยาบ้าเม็ดละเท่าไร เราก็รู้ใครไปเสพไปติดพันเข้าก็ทำลายอนาคตตัวเองและครอบครัว เพราะฉะนั้นศีลทั้ง5ข้อนี้ จึงเป็นตัวสกัดกั้นไม่ให้เราเผลอกระทำผิดร้ายแรง ถึงขั้นอันตราย โดยเฉพาะศีลทั้ง5ข้อเมื่อเรารักษาศีลทั้ง5ข้อได้แล้ว เราจะไม่สูญเสียอะไรทำอะไรมาเราก็ได้เก็บได้ออมสามารถตั้งเนื้อตั้งตัวอยู่และมีชีวิตอย่างปกติสุขไม่สะดุ้งหวาดผวาไม่มีเวรไม่มีภัยกับใครๆและได้รับเกียรติยศชื่อเสียงเป็นที่ยอมรับเชื่อถือเป็นบุคคลตัวอย่างเป็นแม่ตัวอย่างเป็นพ่อตัวอย่างเป็นศิลปินตัวอย่างเป็นอะไรอะไรตัวอย่างที่โลกเขาสรรเสริญยกย่อง มาในทางนี้ก็ได้ก็เพราะเรารักษาศีล ๕เป็นพื้นฐานนั่นเอง เราจึงสามารถก่อร่างสร้างชื่อเสียงเกียรติยศ ฐานะมั่นคงขึ้นมาประสบความผาสุกร่มเย็นได้เพราะฉะนั้นศีล ๕นี้จึงเป็น หลักของการก่อร่างสร้างตัวมีโภคทรัพย์บาลีที่พระท่านสรุปว่าสีเลนะโภคสัมปทา คนเราจะมีโภคทรัพย์สมบัติก่อร่างสร้างตัวมั่นคงเอาตัวรอดได้มั่งมีสีสุขเจริญก้าวหน้าได้ก็เพราะมีศีล นี่คือข้อที่สองข้อที่สามสีเลนะนิพพุติงยันติ เพราะเรารักษาศีลเราจึงใจเย็นเป็นคนเย็นเป็นคนไม่ขี้โมโหโทโสเป็นคนมีเมตตาอยู่ในจิตใจจะเข็นจะฆ่าจะทุบจะตีจะคดจะโกง จะลักจะขโมยจะโกหกตอแหลหรือจะไปละเมิดในกามของใครหรือจะ ไปประกอบ อาชีพที่เป็นทุจริตโดยเฉพาะเรื่องยาเสพติดอย่างเงี้ยเมื่อเรามีเมตตาเป็นพื้นฐานแล้วเราก็เข็นฆ่าเพื่อนบ้านเราไม่ลง เราจะไม่นำทุกข์นำโทษอะไรมาให้แก่เพื่อนบ้านมีแต่จะหยิบยื่นความเมตตาอันบริสุทธิ์ให้เพื่อนบ้านก็จะมีความรู้สึกว่าเราเป็นเพื่อนบ้านที่ดีเป็นเพื่อนบ้านชั้นดีเป็นเพื่อนบ้านที่พึ่งพาอาศัยได้มีความเมตตาอยู่ที่ไหนเขาก็อบอุ่นไปอยู่ในที่ไหนก็จะสร้างสรรค์แต่ความเจริญให้แก่สังคมไม่ให้โทษไม่ให้พิษร้ายแก่สังคม ก็จะทำให้ตัวเองมีแต่ ความเย็นใจไม่เดือดไม่ร้อนเพราะไปไหนหันหน้าไปทางไหนก็จะเจอแต่มิตรจะมีแต่พวกที่คนรักใคร่ทักทายปราศัยจับมือ ยกมือไหว้ยกย่องเชิดชูเราเราก็มีแต่ความเย็นในชีวิตนี่แหละคือสีเลนะนิพพุติงยันติ โยมฟังพระมาทุกวันทุกวันเวลาพระให้ศีลสีเลนะสุขติงยันติ สีเลนะโภคะสัมปทาสีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทเยเมื่อรู้ว่าศีลทำให้เราอยู่อย่างสุขสบายเมื่อรู้ว่าศีลจะทำให้เราร่ำเรารวยเมื่อรู้ว่าศีลจะทำให้เรามีชีวิตสงบเย็นเพราะฉะนั้นทุกคนควรจะชำระศีลให้บริสุทธิ์ตัสมาสีลังวิโสทะเย นี่แหละคือบทสรุปที่พระท่านให้แต่บังเอิญ ไม่เคยมีพระวัดไหนแปลให้ฟัง โยมก็รับศีลมานับพันนับหมื่นครั้งแต่ไม่เคยมีใครแปลความหมายให้ฟังเนื้อหาสาระนี่ดีมากสุดยอด และก็มีความย่ออยู่ในตัวตั้งแต่ให้สรณคมสามเราก็ไม่รู้ว่าให้ไปทำไมแต่ที่จริงมันคือการแสดงตนเป็นพุทธมามกะเป็นพุทธมามกะและต้องวินัยสำหรับปฏิบัติชาวพุทธต้องมีวินัยปฏิบัติก็คือศีล ๕และเมื่อรักษาแล้วก็จะทำให้ชีวิตมีแต่ความสุขมีความร่ำรวยก้าวหน้ามีชีวิตที่เยือกเย็นสรุปแล้วในบทให้ศีล ๕ที่สั้นๆนี้กินความเอาไว้ครอบคลุม และก็น่าสนใจน่าจะศึกษาเป็นอย่างยิ่ง เรื่องที่มาของศีล ๕สมัยพระพุทธองค์ได้ทรงบัญญัติมาแล้วนั้นก็ปรากฏนับถือ อยู่ในตำราและเอามาใช้ในศาสนพิธีตลอดมาแม้ในประเทศไทยเราก็วันหนึ่งรับศีลไม่รู้ว่ากี่ครั้งแล้วแต่พิธีจะเริ่มอะไรก็จะเริ่มรับศีลก่อน ก็ถือว่าถูกต้องแล้ว ทีนี้เมื่อสมัยที่